ไม่ส่งจิตออกนอกไปอยู่กับสรรพสิ่ง ไม่ส่งจิตเข้าในไปอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดความรู้ความเห็นความเข้าใจ นะครับเมื่อเราไม่ส่งใจ ออกนอกเข้าในจิตก็จะว่างเป็นกลางใสอยู่ เพราะว่าถ้าเราส่งจิตออกนอกไปมันก็เป็นขาวเป็นดำเป็นเทา ส่งจิตเข้าในมันก็เป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกเป็นความคิด นะครับ เป็นความรู้ความเห็นความเข้าใจเป็นนิมิต รูปนาม ซึ่งก็ทำให้เกิดการปรุงแต่งทั้งหมด ไปยินดียินร้ายทั้งภายในภายนอกก็จิตก็ไม่ว่างจิตก็ไม่ใสนะครับเพราะว่าภายนอกก็อารมณ์กามนะภายในก็ อารมณ์ อวิชชาสังขารปรุงแต่ง ฉะนั้นการที่ไม่ส่งจิต ออกไปข้างนอก ก็ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับกาม ไม่ว่าตามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ไม่ส่งจิตเข้าข้างในก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องอวิชชา มานะทิฏฐิอุปทานนะครับ เพราะว่ามันจะได้ว่างเป็นกลาง ไม่ต้องสงสัยภายในไม่ต้องอยากรู้ภายนอก นะครับไม่ต้องสับสนจะเอายังไงดีกับนอกกับใน ภายนอกก็ไร้ตัวตนภายในก็ไร้ตัวตนนะครับภายนอกก็ยึดไม่ได้ภายในก็ยึดไม่ได้ ก็เลยไม่ต้องส่งให้เสียเวลา นะครับส่งไปก็ไม่มีผู้รับนะครับส่งไปก็ไม่มีผู้ส่ง ฉะนั้นก็เลยตัด กระแสของจิต นะครับตัดอุปทานตัดอวิชชาตัณหาทิฏฐิมานะ ไม่ส่งจิตออกนอกไม่ส่งจิตเข้าในจิตก็เป็นกลางว่างอยู่นะครับมันก็หลุดพ้น นะครับหลุดพ้นจาก ภาวะภพนะครับภายในและภพภายนอกที่เป็นกามภพภายในที่เป็นรูปภพอรูปภพ ทั้งสมาธิ ทั้งฌานทั้งญาณไม่ติด นะครับไม่ติด เมื่อไม่ติดสติไม่ติดสมาธิไม่ติดปัญญาไม่ติดทานศีลภาวนา จิตก็หลุดพ้น เพราะถ้ายังติดอยู่ติดมรรคอยู่หรือว่าติดมิจฉามรรคสัมมามรรคติดทุกข์อยู่ติดตัณหาอยู่ มันก็หลุดพ้นไม่ได้นะครับฉะนั้นก็เลยไม่ต้องส่งจิตออกนอกไม่ต้องส่งจิตเข้าข้างในนะครับมันก็ไม่ต้องอาบัติทั้งภายในและภายนอก มันไม่ต้องสงสัยไม่ต้องขังไม่ต้องโทษไม่ต้องทุกข์ กับเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึก ต่างๆ ที่เป็นที่ตั้งแห่งความเพลินพอใจอยากใคร่ หรือว่าเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดกัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตเข้าในนะครับ มันก็เป็นกลางว่างใสอยู่นะครับ ก็บริสุทธิ์ไร้มลทินไร้ความเศร้าหมองนะครับ ไม่ส่งจิตไปสัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับทุจริตกับนิวรณ์นะครับ ภายในภายนอก มันก็เป็นกลางว่างใสอยู่นะครับ ก็หลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นะครับ ในความรู้สึก ในความนึกคิดในธาตุในขันธ์ในอายตนะนั่นเอง ไม่ส่งจิตไปกับอายตนะภายนอกนะครับ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่ส่งจิตไปในอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ ก็ว่างเป็นกลางอยู่ ก็ไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะ ไม่ส่งจิตไปภายในภายนอกที่เป็นขันธ์ที่เป็นธาตุเป็นทิพย์เป็นธรรม รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ว่างเป็นกลางอยู่ ไม่ส่งจิตไปวุ่นวายกับโลกธรรมของตัวเองและผู้อื่นนะครับ ไม่ส่งจิตไปเกี่ยวข้องกับโลก โลกสมมุติโลกบัญญัตินะ สภาวะโลกจะร้อนเย็นอ่อนแข็ง โลกก็ไม่ฟังใคร ถึงจะไปรู้ไปเห็นไปเข้าใจก็ทำอะไรไม่ได้ ภายในภายนอกก็เหมือนกัน ก็เลยไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตเข้าใน ไม่ต้องทำอะไรกับอะไรนะครับ มันก็เลยว่างอยู่ บริสุทธิ์อยู่ หากจะต้องสิ้นชีวิตนะครับ ก็สิ้นสงสัย เพราะว่าไม่มีอะไรสงสัย เพราะชีวิตยังไงก็ต้องตายหมดกี่ร้อยล้านพันล้านแสนล้านคน กี่คนกี่สัตว์กี่ตัวบุคคลก็สลายหมด จะเร็วจะช้านะครับ ก็ต้องสลาย การที่ไม่ส่งจิตออกไปภายนอก ไม่ส่งจิตเข้าภายในนะครับ ไม่ห่วงชีวิต ไม่กังวลชีวิต เพราะชีวิตมันก็แค่ธาตุเกิดดับ ขันธ์เกิดดับ อายตนะเกิดดับ ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาที่ไหน มีแต่ธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งแต่ดับไป การใช้ธรรมะสอดส่องดูธรรมชาติ ก็จะเห็นว่าเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะเป็นเพียงสภาวะธาตุ วัตถุธาตุ รูปธาตุนามธาตุ รูปธรรมนามธรรม เช่นนั้นเอง แค่นั้นเอง ฉะนั้นการที่เราไม่ส่งจิตออกนอกทำให้เราไม่ต้องกลัวเสียศีลเสียสมาธิหรือเสียสติหรือว่าหมดปัญญาหรือว่าหมดศรัทธา เพราะว่าการไม่ส่งจิตออกนอกนี่มันไม่ต้องห่วงโลกไม่ห่วงธรรมนะครับ หรือว่าการไม่ยึดธรรมนะครับ ไม่เอาธรรมไปแลกโลก ไม่เอาโลกมาแลกธรรม หรือว่าไม่อาศัยโลกไม่อาศัยธรรมนะครับ อาศัยจิตหลุดพ้นเป็นหลัก เพราะว่าการปฏิบัติโลกปฏิบัติธรรม อาศัยโลกปฏิบัติธรรม อาศัยธรรมปฏิบัติอยู่ในโลกเนี่ยครับ เพื่อที่จะให้จิตหลุดพ้นนะครับ จากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะนะครับ ให้จิตหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิภพชาติในธาตุในขันธ์ของเก่าของใหม่นะครับ ซึ่งมันก็คือวนอยู่กับความทุกข์ ฉะนั้นการที่เราไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตเข้าใน ไม่เกิดอวิชชา ไม่เกิดสังขารปรุงแต่ง นะครับ ไม่มีตัวตนที่จะไปผุดไปเกิด นะครับ ไปเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิภพชาติทางความคิด ทางอารมณ์ ทางวิญญาณ ทางเวทนาความรู้สึก ทางความจำสัญญา ทางสังขารความคิด ทางรูปธรรม นะครับ ฉะนั้นก็เลย ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตเข้าในเป็นกลาง ว่างใสอยู่นะครับ ไม่ขุ่นเคือง เพราะว่าถ้าส่งเมื่อไรแล้วมันขุ่น มันเคือง นะครับ มันวุ่นวาย นะมันติดข้อง ในความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ซึ่งก็ต้องไปแกะไปแงะไปคลายกันอีกกว่าจะพ้น พอไปจมไปแช่ไปติดพันผูกพัน แล้วก็เสียเวลาก็ทุกข์เปล่าๆอีก ฉะนั้นการที่เราไม่ส่งจิตออกนอก นะครับ ไป แตะต้องไปตั้งต้องไปเอากับรูปกับนาม ไปเอากับกายกับจิตกับธาตุกับขันธ์ซึ่งมันเป็นแค่สิ่งรู้สิ่งที่ถูกรู้แค่นั้น ไม่มีอะไรให้ยึด ไม่มีตัวตนให้ยึด นะครับแค่หลงอุปโลกอุปทานมโน สมมติขึ้นมาแค่นั้น ฉะนั้นการไม่ ส่งจิตออกนอกไม่ส่งจิตเข้าใน จิตก็หยุด นะจิตก็หยุดก็ว่างก็สลายตัวตน สลายความเป็นอวิชชาเป็นสังขาร นะครับไม่เกิดอวิชชา ก็ไม่เกิดสังขารก็ว่างอยู่ ก็ใสอยู่ก็บริสุทธิ์อยู่ก็อิสระอยู่ก็หลุดพ้นอยู่ ฉะนั้นก็เลย ไม่ส่งจิตออกนอกไม่ส่งจิตเข้าใน ก็เลยไม่เคร่งครัด ไม่เคร่งเครียด ไม่ตึงไม่หย่อน นะครับ ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร ไม่ต้องกังวลเรื่องทานศีลภาวนาหรือว่ามรรคผลนิพพาน เพราะว่าเมื่อเราไม่ส่งจิตออกนอกไม่ส่งจิตเข้าในก็นิพพานก็เย็นนะครับไม่เร่าร้อน ไม่ต้องสตาร์ท นะครับไม่ต้องสตาร์ทจิตให้มันร้อนให้มันวิ่ง ให้มันเล่นให้มันซัดส่ายเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงเข้าออกไปมาไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเมื่อเราไม่ส่งจิต ออกนอกไม่ส่งจิตเข้าในมันก็ว่างก็ใสก็บริสุทธิ์ก็ดีอยู่แล้วก็อิสระก็หลุดพ้นดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปติดตาข่ายของมาร นะครับไม่ต้องไปติด ตัณหาไม่ต้องไปติดสัตว์ติดบุคคลติดตัวตนติดวัตถุเพราะทุกอย่างแหละมันแค่สัมผัสให้รับรู้ทางกายทางใจ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทาง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมลมแล้วก็แล้วไปเกิดแล้วก็ดับเปลี่ยนแปลงตลอด เดี๋ยวเบื่อแล้วก็อยาก อยากแล้วก็เบื่อแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันก็แค่นั้นนะครับมันก็ ต้องหยุดต้องปล่อยต้องวางในที่สุด สู้เราไม่ส่งจิตออกนอก ไปพัวพันพ่วงพัน หมกมุ่นยึดติดกับอะไรอะไร มันก็จะเบานะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตเข้าในนะครับ ไปครอบงำครอบครอง ไปแตะต้อง ไปยึดถือ เพราะทุกสิ่งแหละมันสละในตัวมันเอง มันคลายในตัวมัน มันยึดตัวมันเองไม่ได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาศัยเหตุปัจจัย เมื่อรู้เท่าทันก็ไม่ส่งจิตออกนอกไปยึดติดยึดถือยึดมั่น ไม่ไปเพลินพอใจอยากใคร่นะครับ ก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่ส่งจิตเข้าในไปหมกมุ่นอยู่กับอารมณ์สมาธิฌานญาณต่างๆ พอรู้เห็นเข้าใจเสวยเท่าไหร่ก็แค่อารมณ์ แค่ความรู้สึกที่เกิดดับที่เปลี่ยนแปลงที่เป็นทุกข์แล้วก็ไร้ตัวตนนะครับ มันก็แค่นั้นเอง ฉะนั้นก็เลยไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ส่งจิตเข้าใน ก็เลยสงบสติอารมณ์ สงบจิตสงบใจนะครับ ก็เลยหลุดพ้นเป็นอิสระนิพพาน ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนะครับ